บทอโหสิกรรมเป็นบทสวดถอนคำสาบานขอตัดเวรตัดกรรมสวดเพียงครั้งเดียวเจ้ากรรมนายเวรอโหสิทันที นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกาย วาจา ใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมามาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรชีนาปัญชาระปาริตตังมังรักขตุสัพพทา ชีนาปัญชาระปาริตตังมังรักขตุสัพพทา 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 ชีนาปัญชาราปาริตตังมังรักขตุสัพพทา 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 กายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ในทุกภพชาติทุกกับการขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานโปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้าหยุดอาฆาตจองเวรหมดสิ้นเวรกรรมต่อกันตลอดไป นับแต่บัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบานคำอธิษฐานบนบานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงขอถอดถอนความอาฆาตพยาบาทคำสาปแช่งในทุกภพชาติขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากคำสาปแช่งทั้งสิ้นทั้งปวงขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในผลบุญนี้จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันจงเป็นสุขทุกเมื่อเถิดกายกัมมังวาจีกัมมังมโนกัมมังสันจิตจาสาธุสาธุสาธุ